สวัสดีค่ะ หมิวค่ะ โสรยานิธากร ที่ปรึกษาการขายฟอร์ดเตชอัมพรบ้านโป่งค่ะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำนะคะรถกระบะยกสูงแคปนะคะ เป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดนะคะของเรานะคะ ก็คือรุ่น XL+ Sport ค่ะ เรามาดูในส่วนของด้านหน้ารถนะคะ ก็คือจะมีกระจังหน้านะคะ เป็นแบบสีดำเงา พร้อมดีไซน์แบบรังผึ้งนะคะ แล้วก็มีโลโก้ Ford ขนาดใหญ่ค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นไฟ ไฟหน้านะคะจะเป็นแบบ multi-reflector ค่ะ โคมนะคะจะเป็นแบบรมดำเพื่อเพิ่มความดุดันและสปอร์ตมากขึ้นค่ะ มาในส่วนของด้านข้างตัวรถนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะให้ล้ออัลลอยขอบ สิบเจ็ด นิ้วสีดำเงานะคะ มาพร้อมกับยาง Bridgestone ค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นแก้มรถนะคะ จะเป็นสีดำด้านนะคะ มาพร้อมกับบันไดข้างสีดำมือจับสีดำ ตัวนี้นะคะที่ให้ดีไซน์สีดำเพื่อเพิ่มความสปอร์ตค่ะ มาในส่วนของท้ายกระบะกันนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะให้กันชนท้ายแบบสีดำเงานะคะ พร้อมสติกเกอร์ Ranger และสติกเกอร์สปอร์ตค่ะ ตัวนี้กระบะจะให้ความลึกถึง ห้าร้อยสิบเอ็ด มิลลิเมตรนะคะ ให้น้ำหนักบรรทุกถึง หนึ่งจุดสาม ตันค่ะ นอกจากนี้นะคะก็จะมีการเชื่อมต่อกระบะท้ายนะคะ จะเป็นแบบระบบ Smart Mount ค่ะ เพื่อช่วยกระจายน้ำหนักบรรทุกนะคะ โดยที่ลูกค้านะคะไม่ต้องกังวลว่าจะต้องวางสัมภาระหรือบรรทุกของในส่วนไหนของกระบะค่ะ Ford ได้คิดมาให้แล้วนะคะ เรามาดูในส่วนของห้องโดยสารกันนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นแคปแบบเปิดได้ค่ะ ตัวนี้นะคะแคปผู้โดยสารนะคะสามารถนั่งได้อย่างสะดวกสบายค่ะ เรามาดูในส่วนของด้านคนขับกันนะคะ ตัวนี้นะคะจะให้พวงมาลัยไฟฟ้าค่ะ แบบ multifunction ค่ะ ตัวฝั่งขวามือนะคะ จะควบคุมหน้าจอ ที เอฟ ที นะคะ เป็นการควบคุมการขับขี่นะคะ ส่วนฝั่งซ้ายมือนะคะ จะควบคุมในด้านของเครื่องเสียงค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะให้ซิงค์ใหม่นะคะ จอ แปด นิ้วค่ะ เชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay เชื่อมต่อบลูทูธนะคะ พร้อมด้วยช่วยโทรฉุกเฉินค่ะ ลงมาด้านล่างนะคะ ตัวนี้จะเป็นเปิดปิดเครื่องเสียงนะคะ พร้อมปุ่มเปิดลดเสียง ต่อมานะคะ ก็จะเป็นระบบปรับอากาศค่ะ ตัวนี้นะคะเราให้ไฟ สิบสอง โวลต์มาให้ด้วยนะคะ พร้อมกับ ยู เอส บี นะคะ ช่องต่อ ยู เอส บี สอง จุดค่ะ อันนี้นะคะเราก็มาดูในส่วนของเครื่องยนต์กันนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นเครื่อง สองจุดสอง ลิตรค่ะ ตัวนี้ Ford ให้โช้คอัพฝากระโปรงมาให้ด้วยนะคะ เพื่อความสะดวกสบาย อย่างเช่นคนผู้หญิงอะค่ะ ไม่ต้องเอื้อมมือไปดันมากไม่หนักค่ะ Ford นะคะก็จะให้ระยะเวลานะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องค่ะ ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลนะคะ หรือ หนึ่ง ปี ตัวนี้นะคะจะมาพร้อมเครื่องยนต์ สองจุดสอง ลิตรนะคะ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้า สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตร มาพร้อมเกียร์ธรรมดา หก สปีดค่ะ จะเห็นได้ว่าเครื่องยนต์ของ Ford นะคะ จะถูกยกสูงเพื่อรองรับการลุยน้ำได้ถึง แปดสิบ เซนติเมตรค่ะ รุ่น XL+ Sport นะคะ มีทั้งหมด สี่ สีค่ะ มีสีขาว สีดำ สีบรอนซ์ และสีแดงค่ะ ตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นสองพัน บาทค่ะ สำหรับแคมเปญในตอนนี้นะคะ ก็จะมีโปรดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หรือฟรีดาวน์พร้อมชุดแต่งรอบคันค่ะ สำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ สามารถเข้ามาชมรถนะคะ หรือทดลองขับค่ะ ได้ที่ ฟอร์ด เตชะอัมพรสาขาบ้านโป่งค่ะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ให้ทางช่อง YouTube นี้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ หมิวนะคะ ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ